สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางรัชนีชังชูผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราดิฉันใคร่ขอเวลาจากท่านผู้ปกครองสักเล็กน้อยเพื่อนำเรียนรายละเอียดที่ท่านต้องทราบนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศนั้นทำให้กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งออกไปเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากโรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ทำให้โรงเรียนไม่สามารถให้เด็กมาโรงเรียนได้นะคะโรงเรียนก็จึงจำเป็นต้องจัดสอน ในรูปแบบของ on air ออนไลน์ on demand on hand เพียงเท่านั้นค่ะที่ดิฉันจะขอนำเรียนท่านผู้ปกครอง มีดังต่อไปนี้นะคะในเรื่องที่หนึ่งอยากเรียนให้ท่านผู้ปกครองทราบว่าโรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทรานั้นเปิดสอนตั้งแต่ระดับ ชั้นเตรียมอนุบาลสองขวบจนกระทั่งถึงชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกค่ะเรื่องที่สองในเรื่องของหลักสูตร โรงเรียนมีหลักสูตรพิเศษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงประถมศึกษาปีที่หกเป็นหลักสูตรที่สอน คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษโดยใช้ตำราจากสิงคโปร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับมัธยมศึกษาเป็นปีที่หกเป็นหลักสูตรพิเศษตามแนวทางของสสวทและสอวน ซึ่งทางผู้อำนวยการจะได้นำเรียนให้ท่านผู้ปกครองทราบในโอกาสต่อไปค่ะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของสวัสดิการสวัสดิการที่ท่านผู้ปกครองจะได้รับจากรัฐบาลมีดังต่อไปนี้นะคะ ในเรื่องแรกเรื่อง ค่าธรรมเนียมการเรียนทางโรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราเป็นโรงเรียนที่ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือผู้ปกครองต้องเป็นผู้จ่ายเอง สำหรับผู้ปกครองที่รับราชการหรือมีสิทธิ์เบิกค่าธรรมเนียมการเรียนได้ก็สามารถนำไปเสร็จไปเบิกได้ค่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องเงินเรียนฟรี สิบห้า ปีค่ะรายการที่หนึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดซึ่งดิฉันต้องขอความกรุณาท่านผู้ปกครองที่ยังไม่ได้มาจัดซื้อให้นะคะให้มาดำเนินการให้เรียบร้อยเนื่องจากมีหนังสือบางเล่มของบางบริษัทที่เขาไม่รับคืนค่ะ ยังมีอีกหลายท่านนะคะ ส่วนที่สองที่ รัฐบาลให้จะเป็นเรื่องเสื้อผ้า เช่นเดียวกันค่ะ ผู้ปกครองหลายท่านยังไม่ได้มาใช้สิทธิ์ ก็ต้องรบกวนให้ท่านมาใช้สิทธิ์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ รายการที่สามเป็นค่าอุปกรณ์ ซึ่งจะได้แก่ดินสอ ยางลบไม้บรรทัดปากกา สีเป็นต้นนะ ซึ่งเราก็จะแจกให้นักเรียนเมื่อนักเรียนมาโรงเรียนแล้วค่ะ ในรายการที่สี่เป็นเงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งจะได้แก่การนำนักเรียนไปเข้าค่าย เช่นค่ายคุณธรรม ค่ายลูกเสือเนตรนารีเป็นต้น ในอีกเรื่องหนึ่งได้แก่เรื่องนมโรงเรียน ซึ่งรัฐบาล มอบให้กับนักเรียนที่อายุสามขวบจนกระทั่งถึงชั้นประถมปีที่หกนะคะ ในเรื่องนมโรงเรียนนี้ทางโรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราได้เลือกนมของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้นักเรียนดื่ม และในขณะนี้ก็ได้มีการส่งมอบให้ท่านผู้ปกครองไป บ้างแล้วนะคะ ในเรื่องของการประกันอุบัติเหตุ ทางโรงเรียนได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้ที่บริษัททิพยประกันภัย ผู้ปกครองสามารถเคลมอุบัติเหตุได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชน แต่ขณะนี้ยังไม่ได้บัตรมา ผู้ปกครองต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ แต่เมื่อใดที่ได้รับบัตรจากบริษัทแล้ว ผู้ปกครองสามารถนำบัตรไปยื่น โดยที่ท่านผู้ปกครองไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ สำหรับเรื่องประกันอุบัติเหตุ ท่านผู้ปกครองสามารถเคลมได้ไม่เกินครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เรื่องต่อไปได้แก่เรื่องของการตรวจสุขภาพ และฉีดวัคซีนป้องกัน ซึ่งโรงเรียนจะได้ดำเนินการให้เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนแล้ว ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ อยากขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครอง ให้ช่วยกวดขันเรื่องวินัย เท่าที่ทราบมีนักเรียนเข้าห้องเรียนโดยที่ ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า ตื่นนอนมาก็มาทั้งชุดนอน ก็ใคร่ขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะคะ ให้นักเรียนทำกิจธุระส่วนตัว รับประทานอาหารให้เรียบร้อย และมาเข้าเรียนตามตารางที่โรงเรียนกำหนดไว้ค่ะ การเรียนออนไลน์นี่ก็เริ่มนับเวลาเรียนแล้วนะคะ นักเรียนต้องมีเวลาเรียนทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาเรียน สองร้อย วัน ก็นั่นก็คือจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ วันค่ะ ในเรื่องของการชำระเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ ทางโรงเรียนจะได้ผ่อนปรนให้ท่านผู้ปกครอง ได้ชำระในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายมาตรฐานก่อน ส่วนค่าใช้จ่ายที่ยังไม่ได้รับบริการ ทางโรงเรียนจะยังไม่เก็บนะคะ เช่นค่าอาหาร ค่าอาหารว่าง ค่าห้องเรียนปรับอากาศ และค่ารถ ในเรื่องของบุคลากร ขณะนี้บุคลากรของโรงเรียนได้รับการฉีดวัคซีน ไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนที่เหลือเนื่องจากว่าวัคซีนหมดก็ต้องรอไปอีกระยะหนึ่งค่ะ ดิฉันขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับความร่วมมือร่วมใจทุกประการของท่าน และในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายลงนี้ ขอให้ท่านและครอบครัว แคล้วคลาด ปลอดภัย มีสุขภาพแข็งแรง เป็นครอบครัวเข้มแข็งของสังคมตลอดกาล สวัสดีค่ะ